สวัสดีค่ะ
อ่ะดีค่ะ
วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะอยู่ที่ Skill Up Center ค่ะ
กิวอัพเซ็นเตอร์ค่ะ
วันนี้มาอยู่กับเจ้าหญิงดิสนีย์กันต่อนะคะ เรื่องนี้ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ค่ะ Aladdin นะคะ ของเวอร์ชันคลาสสิก หนึ่งเก้าเก้าสอง เพลงนี้เลยค่ะ A Whole New World นะคะ
อืม
ดังเพลงดังแล้วก็เพิ่งมี
เพลงดัง
หนังเล่น
เออเออใช่เป็น live action ไปเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะคะ
อ่า นะคะ
เราก็ขอพูดในมุมของอ่าดิสนีย์คลาสสิกหรือว่าการ์ตูนเรื่องนี้แล้วกันเนาะ
อ่า
จากแบบอืมก็เนี่ยแหละ Aladdin ก็อยู่ในตลาดเจอกับจัสมิน
Aladdin เป็นโจรใช่ไหม
จริงๆนางเป็นเด็กที่ขี้ขโมยอ่ะนางเป็นเด็กขโมยอ่ะเออขโมยแบบแอปเปิลอะไรเงี้ยให้ลิงนางกินอ่ะอาบูอ่ะอาบู
เออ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  อาบูอาบู
ใช่แล้วก็นางก็เหมือนแบบไปทำจริงๆนั้นนางนางไป
โดนหลอกไป
เออนางหลอกนางโดนหลอกไปแล้วก็เนี่ย
จาฟาหลอกนางไป
อืมก็เลยเนี่ยได้ได้ตะเกียงมาอ่ะจับพลัดจับผลูได้ตะเกียงมา
เออ
เออแล้วก็ก็เลยมีผม
คืออาบูมันดื้อเขาไม่ให้แตะของแต่อาบูมันแตะมันก็เลยแบบพิโรธเออ
เออ ของแต่อืมแต่ อืมมันก็เลยโกรธเพราะว่าแบบเขาไม่ให้แตะ
แล้วก็จะเขาจะผูได้
อืม จัสมินเอ้ยจินนี่
เอ้ย ได้จินนี่มา
เออได้จินนี่จากตะเกียงวิเศษถูแล้วต้องขอพรขอพรได้
คราวนี้นางรู้ว่า
อืม จัสมิน
คน คนที่แต่งงานจัสมินได้ต้องเป็นเจ้าชายนางแต่งงานจัสมินก็เลย
ชาย อืม
ขอให้เป็นเจ้าชายเออ
เจ้าชายอืมนางก็ไปเป็นอาลีบาบาอืมแล้วก็นี่ไป A Whole New World กัน
พรมวิเศษอ่า
ได้อืม
A new fantastic point of view
ใช่ เราก็อ่ะโอเค
สุดท้ายก็มาสู้กัน
อืมก็จับจับสุลต่านไว้นี่ก็จับไว้ในอืม
จับอยู่ในนาฬิกาทราย
ก็เขาก็สู้กันสู้กันเสร็จปุ๊บ ก็จะนางก็อยากจะเป็นจินนี่เองใช่ป่ะ
เจ้าฟ้าอยากเป็นใหญ่
แต่ก็ต้องกลับมาอยู่ใน ตะเกียงเนาะแล้วก็อ่ะ
จินนี่เป็นอิสระ
อืมเขาก็แต่งงานกันจบ
อ่ะจบเรื่องมีเท่านี้นะคะ Aladdin คิดว่าทุกคนจำได้แหละ
อืมในเรื่อง
Aladdin น่ะ
เอาจริงๆเออแต่ว่าก็
เพราะมันเป็นเรื่องเดียวที่ดูแบบอาหรับ
อ่าแล้วก็เหมือนแบบการขอพรและตะเกียงวิเศษเป็นอะไรที่เป็นเหมือน role model ของหลายๆเรื่องมากๆอืมหลายๆเรื่องก็มาทำอย่างที่เขาดูล่าสุดเนี่ยอีมังกรอ่ะก็คือถูการน้ำชาขอคำอธิษฐานเหมือนกัน
จริงเหรอ เออเออเออ เออ เออ
เออแบบอะไรก็ต้องเป็นแบบยักษ์จินนี่อืม
ยักษ์จินนี่
แต่คนอาจจะไม่ได้รู้ถึงเรื่องข้างในหมายถึงว่าบางคนอาจจะรู้แค่ยักษ์จินนี่หรือเปล่า เราก็ไม่รู้อะไรเงี้ยก็ลองไปดูกันแต่ว่าเรามองในมุมของเจ้าหญิงดิสนีย์ละกัน
อ๋อ แต่เรื่องเนี้ยมันแปลกตรงที่มันโฟกัสตรงตัวผู้ชายมันไม่ได้โฟกัสตรงตัวผู้หญิงเพราะฉะนั้นจะเป็นเรื่อง
ผู้ชาย อืม
Aladdin ที่ค่อนข้างเยอะนะคะ
ซึ่งมันต่อมาจากไอ้นี่เลยนะหมายถึงว่า Beauty and the Beast มันหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะอันนี้มันหนึ่งเก้าเก้าสอง
อันนี้หนึ่งเก้าเก้าสองปีเดียวเท่านั้นนะคะ
เหมือนรีบรีบทำอ่ะ
เออ
เออ
เรื่องนี้ก็คือเรารู้สึกว่าทำไม Aladdin ถ้าเป็นโจรจริงๆหรือขี้ขโมยจริงๆทำไม
อืม
Aladdin ไม่เลือกไปทำอาชีพอื่นทั้งๆที่นางกับนางกับอาบูมีความสามารถตั้งหลายอย่าง
ใช่จริงๆนางเก่งนะอืม
ไปเป็นละครส่งละครสัตว์อะไรก็ได้ไหม
อาบูเก่งนะ
เออไปอาบู
แค่ว่าดื้อแบบตามนิสัยของลิง
เออนางไปเลือกอาชีพอื่นก็ได้ปะ
อืม จริง
เออเนี่ยพอยหนึ่งที่เห็น
เออ
แล้วก็ไอ้คุณค่าเนี่ยของเพชรในตม
เออ
ที่แบบที่จะเข้าไปในปาก
ก็มึงอยากได้เนี่ย
อันนั้นได้อะคือ
อืม
คือ ขี้ขโมยแต่คือจะเห็นในเรื่องแหละว่า Aladdin คนใจดี Aladdin ปล่อยให้ให้เด็กขอทานกินของที่ตัวเองขโมยมา
ใช่ กิน อืมแต่นางขโมยมานะ
หรือช่วยจัสมินตอนจัสมินจะโดนพ่อค้าตัดมือ
อ่า
อ่ะอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นว่านางเป็นคนใจดีแต่เรารู้สึกว่าคุณสมบัติแค่นี้มัน
ไม่ใช่เพชรในตมอ่ะ
เออสำหรับเราอะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ
อืมอืม
แล้วก็ถ้าไปดูจริงๆ ตอนที่ Aladdin ขึ้นไปนอนตรงไอ
อืม ไอตรงบ้านเขาอะ
เออบ้านเขาอะ
ไอข้างบนอะ
Aladdin เนี่ยน้อยใจที่ตัวเองนะเป็นกำพร้า
ใช่
แล้วก็ Aladdin เนี่ยมีความ Aladdin จะมองไปที่ปราสาททุกวันแล้ว Aladdin ก็จะแบบว่า
อยากรวยอะอยากรวย
มีความตั้งใจว่าอยากรวยอยากอยู่ในวังจะไม่ต้องเจอปัญหาอะไรอีก
อืม
จะพูดกับอาบูว่าอยากอยู่ในวัง
อืม
จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
นางมีความฝันแบบว่าจะอยู่ในวังอะไรอย่างเงี้ย
ในขณะที่จัสมินอยากเจอรักแท้ไม่อยากโดนพ่อจับแต่งงาน
อืม อืม
เออถ้ามองในยุคปัจจุบันเราก็จะมองว่าเฮ้ยจัสมินน่าสงสารโดนบังคับแต่งงาน
เออ
แต่ถ้าเราเป็นคนสมัยก่อน
อืม
โดยเฉพาะคนจีนจะบอกว่าต้องเชื่อฟังกตัญญูพ่อแม่
บางคนอยู่นั่นแม่นะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ จัสมินถูกมองว่าไม่ดีทันทีเลยนะ อันนี้อยู่ที่
อืม ยุคสมัยมุมมองใช่ใช่อืมใช่
norm ของสังคมบรรทัดฐานของสังคมในยุคนั้นๆ ว่ามองยังไง
อืม
ดีกว่าสำหรับพอยนี้นะคะ ตรงนี้เขียนเขียนไว้เยอะมากเลย แล้วก็ เอ่อคนที่เล่นเป็นพระราชาทำไมต้องไม่ค่อยฉลาด
หลายเรื่องแล้วนะ
พระราชาไม่ฉลาด
เออ
ทำไมถึงไว้ใจอีจาฟ้าก็เข้าใจว่าโดนมนต์สะกดนะ แต่ทำไมแบบไว้ใจคนผิด
อืมไว้ใจเหลือเกิ
เออ ไว้ใจจาฟา
นกับจาฟา
เออ แล้วก็ตอนที่จัสมินหนีออกมา แล้วก็จัสมินจะบอกว่าจะไม่กลับเข้าไปอีกอะ
อืม
จริงๆแล้ว Aladdin ก็รักจัสมินที่ลูกนอกนะถ้าถ้าจะไปดูอ่ะ
อืม
มันจะมีจังหวะที่จินนี่ถามว่าเขาเป็นยังไงหรอ
เป็นไง อืม
เออ Aladdin จะตอบว่ามีแต่เปลือกทั้งนั้นเลยค่ะ
หมดนั่นแหละอืม
ดวงตาเส้นผมรอยยิ้ม
คือข้างนอกอ่ะหมดเลย
หมดเลยไม่มีคุณค่าภายในเลยเพราะเขาแทบไม่รู้จักกันเลยด้วยซ้ำ
ภายในเลย อืมก็คนหนึงอยู่ในวังคนหนึงอยู่ข้างนอกอืมมันแค่มันมีความบังเอิญที่ไม่ได้เจอกันเฉย
ใช่แล้วเรา เรา ความเออเป็นความบังเอิญที่ได้เจอกันเฉยๆ แล้วก็ขอ อ่า
ๆจินนี่
จินนี่ให้ทำตัวเองเป็นเจ้าชายเพื่อจะได้ไปแต่งงานกับจัสมินได้เนาะ
เจ้าชาย อืมอาลีบาบา
เป็นเจ้าชายอาลีบาบัวก็เข้าไป
อืม
ตอนแรกเนี่ย เออจัสมิน ไม่โอเค แต่ตอนหลังก็จำได้ว่าเป็น
เออเป็นแบบเป็นหัวขโมยเออเป็นแบบอืม
อาลาดิน เออก็เลยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็ ก็เลือกที่จะโกหกจัสมินต่อว่าตัวตัวเองเป็นเจ้าชายนะปลอมตัวมาอะไรอย่างเงี้ย
ต่ออืม
เออทั้งทั้ง
คือเรารู้สึกว่า
ทั้งทั้งที่จินนี่อ่ะพูดแล้วว่าบอกต้องบอกความจริงกับจัสมินนะแล้วก็
มินนะเพราะว่าแบบให้เขาชอบที่ตัวตนเราสิเราเป็นเรานะ
อ่า แล้วก็เป็นตัวเองดีที่สุด
อืม ย้ำบ่อยมากว่าเป็นตัวเองดีที่สุด
อ่า
อืม
แล้วก็มันจะมีเรื่องที่จริงๆแล้วถ้าดูค่ะจัสมินนะไม่ชอบคนโกหกนะ
ใช่
จัสมินจะพูดว่าเธอคิดว่าเห็นฉันงี่เง่าหรือไงถึงโกหกนะคะแต่เพราะว่าอลาดินน่ะนำเสนอมุมนี้ค่อนข้างชัดก็คือต้องซื่อสัตย์
อืมหกอะไรอย่างเงี้ยเออ อืมความซื่อสัตย์
ตั้งแต่การเข้าไปเอาตะเกียงต้องซื่อสัตย์ว่าจะไม่จับ
อย่างละอืม ไม่จับ
อันอื่น
อะไรเลย
แล้วก็คำสัญญาที่ให้ไว้กับจินนี่ว่าจะปลดปล่อยจินนี่ Aladdin ก็ทำให้
ทำอืมนางก็
อ่าแล้วก็แต่ประเด็นก็คือต้องบอกความจริงเขาว่าเออพิมว่าเรื่องนี้มันเสนอว่าเราต้องซื่อสัตย์สำหรับ Aladdin อ่ะไปว่าคู่นี้รอดไหม
ยังโอเค อืม ไม่รอดหรอก
เขาว่าไม่
ก็มันเริ่มต้นจากการโกหกอะแล้วอีกคนหนึ่งก็คือแบบเพราะว่าอีกคนหนึ่งรวยอ่ะอีกคนหนึ่งเหมือน เหมือนเหมือนอีซินเดอเรลล่าแบบว่าดึงจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ให้ได้ดีขึ้นอ่ะ
อยากอยากตัวเองดีขึ้น
อืม
พิงมองอย่างนี้ใช่หนึ่งมันเริ่มจากการโกหกนะคะแล้วก็คิดว่าจัสมินคงไม่ได้ไว้ใจ
อืม
Aladdin ขนาดนั้นนะคะ
อันนั้นอืม
แล้วก็อีก point หนึ่งคือ Aladdin อยากสุขสบายอยากเข้าไปมีชีวิตในวังในขณะที่จัสมินอยากได้อิสระชอบชีวิต
อืม อืม
Aladdin มันเป็นการชอบกันที่มันไม่ใช่ value ของบุคคลมันไม่ใช่คุณค่าของบุคคลมันเป็นอะไรที่เหมือนกับ
เออ เอื้อประโยชน์
มา trade กันมากกว่าเพราะฉะนั้นถึงว่าคู่นี้น่าจะยาก
อืม อะไรเงี้ยไม่
อ่ะแล้วแล้ววันนี้ตอนขับรถนึกถึงได้ถึงเรื่องนึงก็อยากจะเตือนทุกคนไว้อะเนาะ
อืม
เรื่องนี้ไปไม่น่ารู้เคยมีคนผิวสีมาจีบเขา
อืม
เออประเทศแบบคนผิวผิวผิวสีเลยอะไปแอฟริกันเลยอะ
อืม
แบบเป็นเพื่อนของเพื่อนอ่ะตอนนี้วันนั้นอยู่อังกฤษเป็นเพื่อนของเพื่อนแล้วนางก็บอกว่าคือเขาก็ไม่ได้อะไร
อ่า
เราก็ไม่ได้ชอบเขาอยู่แล้วไงเออแต่มันก็แบบอยากไปกินข้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เธอก็บอกว่าเธออายุสามสิบสองแล้ว
อืม อืม
เธอบอกว่าเธอโสด
อือฮึ
เออแต่เขาไปรู้ที่หลังว่าจริงๆอ่ะมีเมียอยู่ที่ประเทศตัวเองแล้วก็มีลูกแล้วสองคน
อืม
อ่ะระวังนะคะ ก็คือมันเริ่มจากหกมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไปต่อคือเราก็ไม่ได้ชอบเขาด้วยไงเราเลยไม่ได้ลงไป
อืม เออ
แล้วก็เขานึกถึง feel ของคนแบบเป็นเมียน้อยไม่รู้ตัวเลยอะ
อ่าอ่าใช่ที่ไม่รู้อ่ะไม่รู้เลยอ่ะ
ใช่ระวังนะคะแล้วก็คบใครก็เช็คประวัติให้ดีก็ก็นึกถึงเรื่องนี้ก็เลยแบบเออมาเตือนทุกคนว่า
อืม เออมัน เพราะว่านี่ก็เริ่มจากการโกหกจริงๆอะไรเงี้ยอืมแล้วของที่เสกมาวันหนึ่งมันก็หายไปมันไม่ได้อยู่ตลอดไปอยู่แล้วอืมมันไม่ได้ทำมาด้วยตัวเองอ่ะ
อืม แล้ว แล้วความโกหกของคุณมันไม่ได้อยู่ตลอดกาลหรอกขนาดผิงไม่ชอบเขานะเพื่อนยังรู้เลยว่า
ใช่ เลยว่าอืมเขามีภรรยาอยู่แล้ว
เขามีภรรยาอยู่แล้วเพราะว่านางอะไปถามอีกคนนึงว่าแบบลองไปคุยคนนึงเหมือนมันพูดออกมาว่า
เออ อืม
เออ
มีแบบมีภรรยาและลูกอยู่แล้ว
อยู่แล้วที่ประเทศเขาอะนะคะก็นี่คือสำหรับ Aladdin นะคะใครคิดเห็นอย่างไรหรือจะว่ารอดก็ได้
ลิน ทั้งหมด เออบางคนอาจจะคิดว่ารอดเพราะว่าแบบเอ้ยเขาช่วยกันมานะอะไรเงี้ย
เออ อืมก็เมนมาบอกเราได้นะคะ
อาลาดินไม่รังเกียจด้วยที่ จัสมินจูบจาฟา
เอองั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในนิทานเอ้ยดิสนีย์เรื่องหน้า
ใน เอ้ยดิสนีย์เรื่องหน้าว่าเราเรื่องไหนมา
เออพอยิ่งใหม่ขึ้นความ make sense มันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
มันเยอะขึ้นอ่า บ๊ายบาย